สวัสดีครับพบกับผมช่างอ้วนบุณยกรนะครับจากบุณยกรเซอร์วิสคลิปนี้นะครับมาเจอกับเครื่องซักผ้า อัตโนมัติ Panasonic นะครับ ลูกค้าแจ้งว่าซักแล้วมีคราบแล้วก็อีกอย่างก็คือ ปั่นผ้าแล้วไม่ค่อยแห้ง นะครับนี่เห็นไหมครับนี่มอเตอร์หมุนแล้วนะครับแต่ว่าถัง เหมือนไม่มีแรง นะครับ อาการอย่างนี้ฟันธงได้เลยครับ สายพานแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าอาการที่มัน ปั่นหมาดไม่ค่อยแห้ง นะครับ ปั่นหมาดไม่ค่อยแห้งเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับแต่ผมฟันธงเลยว่าเป็นสายพานเดี๋ยวเรามาตะแคงเครื่องดูกันครับ นี่ครับนี่หลังจากเปิดดูแล้วครับด้านใต้ตะแคงเครื่องแล้วจะเห็นแล้วว่าสายพาน หย่อนมากนะครับ สายพานหย่อนมากตัวนี้นะครับ ถ้าดูแล้วมอเตอร์ขยับสุดแล้วนะฮะ ถ้ามอเตอร์ขยับสุดอย่างนี้นะครับ เปลี่ยนสายพานครับ นะครับเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนสายพานแล้วก็ แก้นะครับโดยการนี้ตัวนี้ต้องแกะเครื่องถอดล้างนะครับ เอาละครับหลังจากที่เราเปลี่ยนสายพานเสร็จแล้วนะครับนี่ทำการ test นะครับสังเกตดูไหมครับถังจะหมุนแรงกว่าเมื่อกี้นะครับกว่าตอนที่เรา test ครั้งแรกที่ ถังเหมือนไม่ค่อยจะหมุนนะครับแต่ตอนนี้ถังหมุนแรงปกติแล้วนะครับผมนี่ครับผมจบครับ